เมนูซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ใส่ปลาทู สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะยายเพ็ญกำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะทุกคน ซุปหน่อไม้ใส่ปลาทูน้อยสองโตละค่ะ ก็เลยยายเพ็ญกกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ พริกยายเพ็ญขั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ พริก หอมแล้วก็กระเทียมเนาะค่ะเนาะหอมหัวแดงล่ะค่ะทุกคนค่ะขั่วแล้ว ใส่ครกลงไป ตำเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหมู่บ้านยายเพ็ญเมื่อยเอเลยค่ะทุกคนค่ะเมื่อย ตื่นแต่เช้า ตีสี่เนาะ ทีนี้ก็ นั่งรถก็เมื่อยเมื่อยอยู่แล้วน้ำ แล้วเดินเออโดนโดนเอ่อเดินทางไกลเมื่อยเลยค่ะทุกคนค่ะเมื่อยค่ะ แต่ว่าสามียายเพ็ญน่ะคือสิบ่ฮู้จักเมื่อยดอกยายเพ็ญว่าตื่นขึ้นก็ตัดหญ้าอีกแล้ว ตัดหญ้า ให้แม่เฒ่า สวยๆมาแม่เฒ่าก็มาเอาหญ้าอ่ะก็ซอยแม่เฒ่าเอาหญ้าขึ้นรถก็ใส่รถท่าทางไปส่งแม่เฒ่าค่ะทุกคนค่ะเออดีดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็ ดีใจค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ดีดีหลายค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ดีค่ะชม <laughs> ดีค่ะชมเนาะค่ะเนาะ กสิสามียายเพ็ญดีๆนี่แหละค่ะทุกคนมีคนคอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบอกสู่ฟังค่ะทุกคนค่ะ คือคอมเมนต์มาแบบนี้เดี๋ยวบอกสู่ฟังแล้วค่ะเนาะ ขึ้นข้างบนนะเมื่อกี้นี่ มาเบิง มาเบิงยายเพ็ญเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญกำลังเตรียมเนาะเตรียมเครื่องเตรียมนั่นเตรียมนี่สิสิซุป ซุปหน่อไม้ทุกคนมายืนเบิงเด้ว่าเฮ็ดอีหยังแล้วอันนั้นอันนี้คือหยังคือหยัง <laughs> อยากฮู้อยากเห็นเลยค่ะทุกคน <laughs> สนใจเมนูอีสานเนาะเนาะแต่ว่าเราก็บ่กินหรอกค่ะทุกคนค่ะ <laughs> บทเราสิอยากฮู้อยากเห็นเราก็ถามจังซี่นะคะ <laughs> ทำไม ทำไมหน่อไม้ไม่เหมือนกันวสันว่า ทำไมไม่เหมือนหน่อไม้ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนทำไมเป็นสีเหลืองวสันคือว่าหน่อไม้เนี่ยมันเป็นหน่อไม้ที่อ่า ที่เขา เขาย่างเขาเขาเคยนี่อย่างล่ะบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาเขาย่างแล้วเขากับอ่า อัดถุงไหมคะทุกคนค่ะเขาหน่อไม้เฟียนบอกเขาเอิญนั่นแหละค่ะมันก็ออกสีดีเนาะเพราะว่ามันโดนเผาค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็เอามาต้มเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะค่ะ นะ มันก็จืดค่ะ บอกแล้วว่าหน่อไม้แล้วว่าบ่แม่นที่แรกทุกคน <laughs> ทำไมไม่เหมือนหน่อไม้ว่าสันว่าสงสัยได้ได้นี่ถามหน้าถามหลังอยากหูอยากเห็นได้ได้นี่ ตำ ให้ละเอียดให้ใส่โขกปลาทูลงไปเนาะค่ะเนาะ เมนูนี่ ซุปอะไรก็แซ่บค่ะเพราะว่า ยายเพ็ญน่ะใส่ ปลาทูน้ำเนาะค่ะมันสินัวค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย พริกสดพริกสดแล้วก็ขั่วแล้วค่ะ เจ็บกระเด็นมาพี่เด้อ เสียงกระจิดังแน่เด้อค่ะเด้อ พ่อบอกว่า เราถามว่านี่คืออะไรจะเป็นว่าน้ำปลาแดกต้มเนาะ <laughs> ไปไปอ้อนซ้อนค่ะทุกคนค่ะ <laughs> แต่ว่ามีการหมู่บ้านนี่อยู่ร้านอาหารเนาะ <laughs> ซิมอ่า ซิมยำยำเกาเหลากับยายเพ็ญเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งยำน่ะ <laughs> เขาก็ใส่น้ำปลาร้าน้ำเนาะค่ะเนาะ โขลกลงไป พอแล้วละเอียดแล้ว ใส่ปลาทูลงไป มื้อนี้บ้านยายเพ็ญแดดค่ะทุกคนค่ะแดดแห้งอยู่ค่ะแดดแห้งกว่าทุกมือค่ะที่หลายๆมือที่บดๆมากเนาะค่ะเนาะค่ะมีมีมือนี้แหละค่ะ แดดแห้งเนาะค่ะเนาะ อ่า บางมือที่ยายเพ็ญว่าเออมือนี้ส่งมีแดดแต่ว่าก็ มีบ่หม่อมมือเลยค่ะทุกคนค่ะแป๊บๆเดียวแล้วก็บดคือเก่าจังซี่นะคะ แต่ว่ามือนี้รู้สึกว่า สิแห้งกว่าซุมืออยู่ค่ะ ใส่ปลาทูลงไปมันจะได้นัวเนาะค่ะเนาะ อืม ยายเพ็ญว่าสิบอกอีหยังว่าติบอกถึงเรื่องคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์ คอมเมนต์มาว่า เอ่อยายเพ็ญครอบครัวยายเพ็ญดูเหมือนสุขสบาย มีฝรั่ง ให้ทุกอย่างประสันว่ามีอยู่มีกิน ขนาดน้องสาวก็ได้บ้านราคาเป็นล้านบอกค่ะทุกคนค่ะ อ่า แต่ดูดูเหมือนครอบครัวยายเพ็ญไม่ชอบทำงานนะพะนะทุกคนไม่ชอบทำงานนะดูเหมือนขี้เกียจพะนะ โอ้โห จะได้ว่าครอบครัวยายเพ็ญมาทำงานหู หูดีปะนั่นติคอมเมนต์มาแบบนี้ ดูดูเหมือน ประสันว่าคำคำแบบนี้หมายความว่าอย่างไรค่ะทุกคนเดาเอาบ่ดูดูเหมือน ไม่ชอบทำงาน ประสันเสียงคือดังให้น้องคนใหญ่ ดูเหมือนขี้เกียจ เดาเอาบอกค่ะจังสิ ครอบครัวยายเพ็ญทำงานนะคะเด้อแม่ยายเพ็ญกับขยันมาอยู่ซื่อๆค่ะ เนี่ยอยู่บ้านจริงอยู่เฮาอยู่บ้านนอกเฮาเนาะเฮามีหยังเฮ็ดเฮาเฮาก็เฮ็ดนั่นแหละ เฮามีควายเลี้ยงเฮาก็เลี้ยง เกี่ยวหญ้าเกี่ยวนั่นว่าตามวิถีชีวิตของคนบ้านนอกของคนอีสานเฮาค่ะ ทำงานค่ะ ครอบครัวยายเพ็ญทำงานค่ะ ทำงานเอ่อ แทบทุกคนล่ะค่ะขนาดน้อง ยายเพ็ญที่ว่าบ่สบายเนาะเอายังซอยครอบครัวดูแล เอ่อ ดูแลบ้านดูแลควายงัวซอย ซอยแม่ซอยน้องเลยค่ะทุกคนพูดถึงว่าอีกคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะก็เฮ็ดค่ะ ทำงานค่ะครอบครัวยายเพ็ญทำงานค่ะ ว่าอ่า คอมเมนต์มาลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนว่าทำนองประมาณว่า ฝรั่งให้ทุกอย่างให้มีนั่นมีนี่ แต่ดูเหมือนจะบ่ชอบทำงานเหมือนขี้ขี้ข้านเอาง่ายๆ <laughs> เหมือนครอบครัวยายเพ็ญขี้ข้านอ่ะ คอมเมนต์มาแบบนี้เนาะค่ะเนาะครอบครัวยายเพ็ญมันค่ะเป็นคนขยันค่ะ เนี่ยที่ยายเพ็ญเฮ็ดทักทายกับพี่กับน้องอยู่เนี่ยยายเพ็ญเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยยายเพ็ญก็เฮ็ดคลิปลงค่ะก็เป็นการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งคือกันค่ะก็เป็นการทำงานคือกันค่ะยายเพ็ญก็บ่ได้อยู่ซื่อค่ะ เนี่ยขนาดสามียายเพ็ญก็บ่เอาจริงๆแล้วก็บ่ให้เฮ็ดให้ทำอ่ะบอกจริงๆเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ บ่ให้เฮ็ดให้ทำค่ะแต่ว่าเห็นเวลาเห็นยายเพ็ญเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ มาซอยเฮ็ดจังซี่นะคะมาทักมาทายจังซี่นะคะ เอาจริงๆแล้วนี่ เราก็บ่ให้ยายเพ็ญเฮ็ดดอกแต่ว่ายายเพ็ญน่ะอยากเฮ็ดบ่อยากอยู่ซื่อๆค่ะบ่อยากสิแบบแบมือขอเงิน จังซี่เนาะ ถ้าเป็นผู้ใดเป็น เอฟ ซี เก่ายายเพ็ญก็สิฮู้อยู่แล้วค่ะ ทำงานค่ะครอบครัวยายเพ็ญน่ะค่ะ ดูเหมือนขี้เกียจไม่ชอบทำงานค่ะสิประมาณว่า อ่า กินเงินฝรั่งได้เงิน จากฝรั่งได้อยู่ได้กินจากฝรั่งแล้วก็บ่อยากให้เฮ็ดการเฮ็ดงานขี้คร้านขี้เกียจประมาณนั้นค่ะทุกคนค่ะ เออ เบิ่งจากการคอมเมนต์แล้ว เป็นการเดาเอาแม่ค่ะทุกคนมองอ่ามองด้วยตามที่คลิปยายเพ็ญเสนอนั่นนี่แล้วเดาเอาประมาณนั้นบ่ค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็บ่ได้โชว์เนาะน้องยายเพ็ญมีแต่คนเฮ็ดหนังเฮ็ดหยังยายเพ็ญก็บ่ได้โชว์ยายเพ็ญโชว์แต่แม่ของยายเพ็ญค่ะเฮ็ดสวนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะโชว์แต่แม่ผู้เดียวค่ะ เขาสวนเขาหยังจังซี่เพราะว่าสวน แม่ยายเพ็ญเฮ็ดผักก็คือสวนยายเพ็ญนะคะยายเพ็ญก็มักออกไปสวนสามียายเพ็ญก็มักไปสวนจังซี่นะคะแต่ว่าน้องคนอื่นๆยายเพ็ญก็บ่ได้อ่า เอามาโชว์ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังอีหยังเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็อาจสิบ่เคยเห็นก็เป็นไปได้ค่ะทุกคนค่ะอีกอย่างหนึ่งน้องยายเพ็ญน่ะขี้อายค่ะอายบ่มักเข้ากล้องบ่มักออกกล้อง ค่ะ เนี่ยยายเพ็ญน่ะ มาบอกสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี คนนี้เนาะค่ะเนาะทาเขามาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ อย่าเดาไปซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อค่ะเด้อค่ะ แต่ว่ายายเพ็ญเบิ่งลักษณะแล้ว การ มาคอมเมนต์การอันนี้เบิ่ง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 เหมือนคนที่อิจฉาริษยามากกว่าตามที่ยายเพ็ญเบิ่งเนาะค่ะเนาะตามที่อ่านอ่านคอมเมนต์นี่ค่ะทุกคนค่ะ ดูเหมือนคำว่าดูเหมือนเนี่ย มันเป็นการเดาแหมทุกคน <laughs> มันเป็นการคิดไปเองแหม่เออเนาะเอากับเจ้าของไปเองยังซี่นะคะ เป็นใส่อันนี้เนาะค่ะเนาะ อ่าใส่หน่อไม้ลงไป ตามโยกโยกโยกให้เข้ากันก่อนค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้คลิปนี้ยายเพ็ญค่ะมาตอบ ตอบโต้ เอฟ ซี คนนี้เด้อค่ะเด้อค่ะ ครอบครัวยายเพ็ญเนี่ย ยายเพ็ญบ่ได้ย่องดอกค่ะ บ่ได้ย่องบ่ได้อีหยังดอกครอบครัวยายเพ็ญขยันอยู่ค่ะ น้องยายเพ็ญน่ะ ทุกคนเลยค่ะ แต่เต้เพิ่นว่าท่านเนี่ยป่วยได้หยังเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ย บ่ว่าสิเป็นน้อง ผู้หญิงหรือน้องผู้ชายคันว่าน้องผู้หญิงก็เฮ็ดงานปานผู้ชายค่ะเฮ็ดงานหนักได้ค่ะขยันกันหมดบ้านค่ะบ่บ่ได้ เอ่อ บ่ได้อยู่ซื่อๆค่ะ บ่ได้มานั่งถ้ากินแต่เงิน สามียายเพ็ญเด้เข้าใจผิดแล้วเดี๋ยวนี้ เข้าใจผิดแล้วเข้าใจใหม่เด้อค่ะเด้อค่ะ จะคิดเออเอง <laughs> เว้าเองแต่ สรุปให้ยายเพ็ญเองเนาะค่ะเนาะ <laughs> เข้ากันแล้วยายเพ็ญก็สิใส่ ใส่เอ่อน้ำปลาร้าจักหน่อยค่ะทุกคนค่ะบ่บ่ให้ บ่ให้มันอันนี้มากเนาะค่ะเนาะ สิบ่ให้ สิบ่ให้มันเหลวมากค่ะก็บ่ให้มันแข็งมากเนาะค่ะเนาะ นัวมาก นัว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  ก็สิหั่นหอมใส่เลยค่ะทุกคนทีนี้ เดาเอา เดาเอาแล้วก็ เว้าเองเออเองไปโอ้ยเนาะ อันเฮาอ่านแล้วก็ ก็มันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะค่ะมันก็ รู้สึกบ่ดีเนาะค่ะเนาะค่ะรู้สึกบ่ดีค่ะ ว่าน้องครอบครัวยายเพ็ญน่ะบ่ว่าจะเป็นแม่เป็นน้องเป็นหนุ่มขนาดแม่ยายเพ็ญอายุเยอะขนาดนี้ยังบ่อยู่ซื่อๆเลย ยายเพ็ญก็บ่แม่นว่าอยากให้แม่ยายเพ็ญไปเฮ็ดอ่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนงานหนักๆเด้ค่ะทุกคนค่ะบางเที่ยเราก็เฮ็ดหนักอีหลีค่ะ แต่ว่าห้ามเราบ่ได้เนาะเรามันเราขยันค่ะ เนี่ย เอฟ ซี หลายๆท่านก็ยังชมเลยค่ะส่วนมากเลยล่ะสิชมค่ะชมว่าแม่ยายเพ็ญน่ะ ขยันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี คนอื่นคือคอมเมนต์มาแบบนี้ไปเบิ่งคลิปใดมา <laughs> หรือว่าบ่เคยเห็น ครอบครัวยายเพ็ญ เอ่อ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะบ่บ่เห็นบ่เห็นดอกค่ะบ่ค่อยเห็นดอกเนื่องจากว่ายายเพ็ญน่ะบ่ค่อยได้เอามาลงค่ะ บ่ค่อยได้ถ่ายเอามาลงเนาะค่ะเนาะค่ะ น้องอีกคนนึงก็พูนทำงานอยู่ กรุงเทพพุ่นน่ะเฮ็ดการเฮ็ดงานพุ่น คนที่ยายเพ็ญเลี้ยงลูกให้เนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดการเฮ็ดงานค่ะ น้องสาวยายเพ็ญอีกคนนึงอ่ะ ที่สามียายเพ็ญน่ะสร้างบ้านให้นี่อันนี้แห่งเฮ็ดงานหนักมากค่ะเฮ็ดเวียกหนักมากค่ะ เบิ่งแล้ว สิมาอิจฉาครอบครัวยายเพ็ญมากกว่าเนาะ <laughs> มีเด้ก่อนหน้านี้ก็มีอีก มี คอมเมนต์ลักษณะคล้ายๆเดียวกันนี่แหละ มีทุกอย่าง มีมีทุกอย่างเพราะผัวหาให้ว่าซั่นแบบนี้ก็มีเด้อค่ะทุกคนคอมเมนต์มามีทุกอย่างเพราะผัวหาให้พะนะหมายความว่าจังไดทุกคนกัน <laughs> นี่เป็นกำลังสิเว้านี่เนาะค่ะเนาะคอมเมนต์อ่ะอันนี้นี่ค่ะนี่นี่เป็นกำลังสิเว้านี่แหละค่ะนี่มีทุกอย่างเพราะผัวหาให้ว่าซั่นว่า หมายความว่าจังได คอมเมนต์ลักษณะแบบนี้ก็มีแต่คนอิจฉาเท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะยังไม่อิจฉายายเพ็ญเลยค่ะ <laughs> ใส่อ่ะ ใส่อ่ะ ผักซี่จีนเนาะค่ะเนาะจะได้หอมหอมหอมเปรี้ยายเพ็ญใส่ไปแล้วค่ะ ยังต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ก็สิหอมหอมล่ะค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยคลิปยาวเลยค่ะทุกคนค่ะแป๊บเดียวยายเพ็ญเฮ็ดสุปนี้ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ ถ้าจะคุยเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะคลิปนี้กลับมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะกับบรรยากาศอยู่ในครัวคือเก่าล่ะค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะมาบอกสู่ฟังเกี่ยวกับคอมเมนต์ เนาะที่ใส่คำว่าคอมเมนต์อิจฉา อิจฉายายเพ็ญนั่นล่ะอ่าสรุปเอาเนาะค่ะเนาะเข้าข้างเจ้าของ <laughs> คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ